ยังมีอีกหลายรังนะครับ ที่ ผมยังไม่ได้จับนะครับ รังนี้เพิ่งจับแล้วนะครับ เหลือ2รวงนะครับ ไม่เปิดแล้วนะครับ สงสารน้องเขา รังนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนรังนี้นะครับ มาดูกัน นี่ครับ รังนี้ค่อนข้างจะเล็กสักหน่อยนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งพันนะครับ ย้ายผึ้งมันดุ มาดูรังนี้กัน วอร์มก่อนนะครับ วอร์มเครื่อง โอเค มาดูกันนะครับ รังนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ รังนี้ไม่ใหญ่เนี่ยแบบนี้เลยโอเคไม่จับนะครับ โอเคมาดูรังถัดไปครับ โอ้ย ส่วนรังนี้นะครับมาดู วอร์มไฟก่อน ผึ้งดุครับตัวนี้ มาดูกันเปิดแล้วนะครับ บิสมิลลาห์โอ้โห รังนี้สวยมาก รังนี้ที่จริงต้องจับแล้วนะครับ อ๋อ รังนี้สวยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองดูดีกว่าแป๊บนึงนะครับปิดก่อน รังนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง เป็นไงครับสวยไหมครับ รังขาวเลยครับ ผมว่ารังนี้ก็ น่าสนนะครับ โอเค ไปต่อ มาดูกันครับ นี่ไปแบบนี้ดีกว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม